คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้พรรคพลังประชารัฐก็ได้เปิดปราศัยใหญ่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศเมื่อคืนแกนนำพรรคขอคะแนนทั้งสองบทบาทเลยทั้งบูและบุญนะคะแต่ว่าสาระสำคัญก็คือการชี้แจงความเหมาะสมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองรวมทั้งย้ำด้วยว่าพลเอกประยุทธ์คือผู้ที่เคยยุติความขัดแย้งในบ้านเมืองจากปัญหาเผด็จการรัฐสภาค่ะ
จำให้แน่นนะครับ
แกนนำพรรคพลังประชารัฐสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยใหญ่ขอคะแนนชาวจังหวัดสมุทรปราการเลือกตั้งวันที่
สมัครเขต 3 หมายเลข 12 นะครับ
24 มีนาคม
คุณจตุรนต์นกขมิ้นผู้สมัคร
เลือกผู้สมัครของพรรคทั้ง 7 เขตแบบยกจังหวัดเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลที่จะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ตอนนี้ และแกนนำที่ขึ้นปราศัยต่างก็สร้างบรรยากาศความคึกคักด้วยถ้อยแถลงที่แสดงถึงความมั่นใจในการต่อสู้กับทุกปัญหาของบ้านเมืองและเชื่อมั่นว่าปัญหาความเห็นต่างทางการเมืองจะลดลงเพราะว่าพรรคมีบุคคลที่เป็นตัวแทนขั้วอำนาจเดิมกลุ่มกปปส.และกลุ่มนปช.มาร่วมมือด้วย ก่อนจะตั้งข้อสังเกตว่าหลายพรรคการเมืองกำลังหาเสียงด้วยการรุมโจมตีหรือว่ารุมด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและประกาศว่านับจากนี้ไปจะไม่ยินยอมให้เกิดขึ้นอีก
จะยอมให้ใครทำลายเราอีกไหม ให้เขาจูงจมูกเราอีกไหม อย่าให้ใครเขาทำวันนี้ประเทศไทย อยู่ในมือพี่น้องชาวสมุทรปราการ พอเรามาแบบนี้ เขาก็ไล่โจมตี พรรคพลังประชารัฐทุกวัน พลังประชารัฐนี่เด็กดี ใครจะด่าจะว่าก็ก้มหน้ายิ้มยิ้ม เขาว่ามาก็ก้มหน้ายิ้มยิ้ม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกูไม่ยิ้มอีกแล้ว กูจะสู้กับมึง จะพาประเทศไทยไปให้ได้ มาโจมตีนายกประยุทธ์ ไอ้คนโจมตีนายกประยุทธ์ ถามวันนั้น ไม่มีคนชื่อประยุทธ์ ใครไอ้หน้าไหนจะหยุดความขัดแย้ง ใครไอ้หน้าไหนจะทำให้บ้านเมืองสงบถ้าไม่ใช่นายกประยุทธ์ใช่ไหมครับพี่น้อง
วันนี้ต้องบอกว่าปล่อยของจริงๆปล่อยของพลังประชารัฐให้พี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการเห็นว่าเราคือของจริงแล้วเราสู้แน่ทุกเม็ดจากนี้ไปพี่น้อง ทีนี้มาพูดถึง ฝั่งนโยบายบ้าง นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเรารบลูกเดียว คือเรารบด้วยนโยบาย แล้วถ้าแหลมเข้ามา เราก็รบด้วยอย่างอื่นได้เหมือนกัน แต่เอานโยบาย ผมเรียนพี่น้องว่า พรรคพลังประชารัฐ มีพร้อมทั้ง3อย่าง องค์ประกอบ 1คือคน มาจากหลากหลายทางเดิน คนที่มีประสบการณ์เพียบ พี่น้องเห็นตัวแล้ว คนรุ่นใหม่ไฟแรง พี่น้องก็เห็นมาร่วมพลังกัน มาครั้งนี้ทำให้บ้านเมืองอย่างแท้จริง
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวย้ำนะคะว่าพรรคพร้อมทั้งบุคลากรนโยบายและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะขับเคลื่อนประเทศ
วันนี้อบอุ่นจริงๆ ผมคิดไม่ถึง
ขณะที่ก่อนหน้านั้นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐก็ปราศัยย้ำอันตรายของเผด็จการรัฐสภาที่เคยสร้างปัญหาให้บ้านเมืองดังนั้นถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงผ่านการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติค่ะ
บทเรียนในอดีตที่เป็นอุป